นะครับเรา หลายคนมีถามว่าอาจารย์สอนซ่อมกล่อง CDU รอบนี้อาจารย์จะสอนยังไงนะครับก็เอาคลิปนี้เป็นตัวอย่างไปสักหนึ่งกลุ่มแล้วกัน นะฮะ เรามาคุยกันเรื่อง CAN bus นะครับ รูปนี้ก็จะเป็นรูปส่วนประกอบของบอร์ด CDU นะครับว่าแต่ละส่วนคืออะไรมั่ง นะครับแต่ละส่วนคืออะไรมั่ง ส่วน IC CAN bus เนี่ยมันจะอยู่ตรงชุดนี้ครับนี่ ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ นี่กลุ่มนี้นี่บอร์ดนี้ นะครับ Main Control Board นะครับ บอร์ด CDU Neta เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นบอร์ดหลักนะครับบอร์ด main ใหญ่คือกลุ่มนี้นะครับบอร์ดใหญ่นี่คือ main ตรงนี้ก็เป็นพวก MOSFET นะครับ Drive นะครับแล้วก็พวก IGBT ชุด Rectify เขานะครับ Inverter นะครับ จริงๆมันคือ Inverter นะครับ CDU มันก็คือ Inverter แล้วเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยอาจารย์ก็จะสอนไล่ไปทีละชุดนะครับ แต่ละวงจรนะครับเริ่มแต่ชุดนี้ AEMI เนี่ย start relay start ยังไงชุด PFC มาเนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ยจะสอนเจาะเข้าไปในวงจรเลยนะครับ หรือเจาะใน spec data ของ IC ตอนนี้โอเค คลิปนี้เราจะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับเกี่ยวกับ CAN bus ซึ่งมันอยู่ในบอร์ดตรงนี้คือ Main Control Board นะครับ Main Control Board นี่หน้าตาของเขาคืออันนี้ นะครับแต่อันเนี้ยมันอยู่ด้านในคือถ้าเราจะเช็ค นะครับ CAN bus เราต้องถอดไอ้ตัวนี้ออกมานะครับถอดแผงเล็กออกมาจากแผงใหญ่ ซึ่งต้องใช้เครื่องมือตะกัวนะครับถ้าไม่มีก็หน้ามืดจำบอกได้เลยครับหน้ามืด IC CAN อยู่ตรงนี้นะครับ IC CAN นี่ TJA 1145T ตัวนี้นะครับนี่คือ IC CAN อยู่ตรงนี้ครับตอนอยู่นี้นะ ตอนนี้ มาดูที่วงจรมันนะครับว่า CAN bus คืออะไรและใช้ทำงานยังไงโอเคนะครับ นี่คือ IC CAN นะครับ TJA 1145T นะครับเราก็มาดูเริ่มต้นมาดูว่า เขามีอะไรมั่ง IC CAN เป็น IC แบบ14 ขา นะครับ14 ขานะครับ เรามาไล่การทำงานขาทำงานก่อน CAN เนี่ยมันจะต้องมีฝั่งเข้าและออกนะครับเข้าและออกนะฮะ CAN bus เนี่ยคือส่วนที่จะติดต่อกับกล่อง ECU หรือระบบภายนอกกล่อง CDU คือรถยนต์เนี่ยปัจจุบันมันติดต่อด้วย CAN high กับ CAN ใช้ CAN bus แล้ว CAN high CAN low ต่างกันไหนต่างกันที่ความถี่แล้วก็งานที่ใช้ด้วย งานอะไรที่ใช้ตลอดเรื่องอะไรที่แบบทำงานตลอดเวลาเนี่ยเขาจะใช้ CAN high ตัวส่งข้อมูลแต่งานอะไรที่สั่งว่าปุ๊บแล้วหยุดอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องต่อเนื่องเราก็ใช้ CAN low นะครับซึ่งจะมี Data bus คือในการส่งข้อมูลจะมีเบิร์ดแล้วมันจะแบ่งกันว่าอันนี้ CAN high อันนี้ CAN low ใน การส่งข้อมูลมานะครับแล้วก็จะมีพวกตัว chip select นะครับค่า มันต้องการระบบ CPU ต้องการติดต่อกับไอ IC ตัวเนี้ย นะครับ มันก็ส่งขานี้คำสั่งมาที่ขา 14 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น SPI data คือสั่งให้มันทำงานเฮ้ยมึง detect นั่นมึงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ SPI data มันต้องมีการคุยกันภายในด้วย นะครับ อันนี้ก็ไฟเลี้ยงนะครับ ขา 10 ไฟเลี้ยงนะครับ อันนี้เราก็ wake input นะครับ คือเหมือนกับ break อะไรเงี้ย SPI อันนี้ clock นะครับ คือคู่นี้ใช้งานด้วยกันทำงานด้วยกันนะคู่นี้ร่วมกันนะครับ SPI เนี่ยนี่ SDI input และ SDO output ครับไอ้นี่ 3 อันทำงานพร้อมกันนะครับ การส่งข้อมูลไป SPI ซึ่งในห้องเรียนอาจารย์สอนไปแล้ว ห้องเรียนพื้นฐาน เดี๋ยวคุณไปดูกันเอง นะครับ อ่ะนะครับนี่ขาหนึ่งเป็น TX นะครับ TX กับ RX เนี่ย TX กับ RX เนี่ยไปที่ CPU นะครับ CPU ของบอร์ด Control นะครับ บอร์ด CDU นะครับ ขา 1 ขา 4 นะครับ ไปที่ CPU บอร์ด Control 13 12 ต่อออกเข้าข้างนอกเครื่องไปที่ MCU ใหญ่ของมันนะครับ อันนี้คือ output นะครับ นี่ out อันนี้ออกนะครับ ออกเข้าทั้งคู่อ่ะมันไว้ติดต่อกับภายนอก อันนี้คือการติดต่อกันภายในตัวบอร์ด CDU นะครับ Control Board อยู่ตรงนี้ นะฮะ อันนี้ VIO จะเช็คนะครับระดับ level นะครับ จะมีการเช็คนะครับ ขา7นะครับ ครับ external voltage regulator output นะครับอ่ะ อันนี้เรารู้จากขามันคร่าวๆนะครับ ขาคร่าวๆแล้ว เดี๋ยวเรามาดู วงจรมันอยู่ด้านล่างนะครับนี่วงอันนี้ชุดนี้คือวงจรจริง ๆ ของเขาเลยนะครับ วงจรจริงที่ใช้งานเลย นะฮะ ก็จะมี นะครับ R pull up ชุดนี้นะครับ 3.3 โวลต์จาก ICU 43A มันตัวนี้จะอยู่ที่ IC บนบอร์ดอีกทีนะครับ มี IC จ่ายไฟอยู่ตัว 3.3A 3.3 โวลต์จะใช้ R pull up 2K นะครับนี่ นะฮะจะคอยสังเกตไว้เลยครับ line Data ในการส่งข้อมูลเนี่ยมันจะต้องมี R pull up นะครับ เพื่อทำอะไรเพื่อยกแรงดันตรงนี้นะครับให้ได้ 3.3 โวลต์เพราะว่ามันใช้ 3.3 โวลต์ ในการคุยถ้าไฟตรงนี้ต่ำกว่า 3.3 โวลต์ CPU มันจะรับข้อมูลหรือส่งข้อมูลไม่ได้นะครับ นี่คือจุดสำคัญมาก ๆ นะครับ เดี๋ยวนะใน VIO เนี่ยนะ VIO เนี่ยตัวกำหนดเลย 3.3 โวลต์นะครับ อันนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ Chip Select นะครับนี่สัญญาณใน CPU สั่งมาอ้าว นะครับ CPU บอกอ่ะกูจะคุยกับข้างนอกนะครับมันจะส่งคำสั่งมาตรงนี้ IC CAN จะติดต่อนะครับ มันก็จะรับข้อมูลส่งจากตรงนี้ แล้วก็แปลงเป็น TX RX ออกทางนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปิดเปิด เอาง่ายๆตัวนี้คือตัว IC switch ปิดเปิด IC CAN นะครับ อันนี้ไฟเลี้ยงมา 12 โวลต์นะครับ CAN ใช้ 12 โวลต์ถูกไหมครับ CAN bus ทุกคนที่ทำรถยนต์เนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่า CAN bus ใช้ 12 โวลต์นะครับ อันนี้ก็มาจาก CPU นะครับ Data in นะครับ SPI data นี่ clock ST นะครับ SDI clock นะ SDO นี่ 3 ขานี้ อันนี้คือการข้อมูลที่มันจะคุยกันภายในนะครับ คุยกันภายใน serial นะครับ นะแต่ว่าคุยภายนอกมันใช้ชุดนี้นี่ที่เหลือ CPU ตัวสั่ง นี่การทำงานของ IC CAN คราวนี้จุดที่เราจะต้องสนใจจริงๆใน IC CAN เนี่ยถ้าในกรณีคุณต่อเครื่องสแกนปุ๊บแล้ว ข้อมูลของ CDU ไม่ส่งอะไรขึ้นไปเลย ไม่เห็นเลย การชาร์จเทิร์ดไม่เห็นเลย ปัญหาอยู่ที่ตัวนี้แน่นอน แล้วการที่เราเช็คตรงนี้เราต้องเช็คอะไรมั่ง นะครับ เราต้องวัดอะไรมั่ง นะครับตัวกันนี้แน่นอนที่สุดครับ เช็คไฟเลี้ยงมันก่อนเลยมาไหมนะครับ วีแบตเนี้ย12 โวลต์มันเข้ามาไหม อันนี้มาจากแบตลูกเล็กนะ มาไหม ไฟมาไหมนะครับ ไฟ นะครับ ตัว pull up 3.3 โวลต์ตรงนี้ นี่นี่กำหนดตรงนี้ก็ต้องสำคัญนะนี่ไฟยังมี 2 ชุดนะที่ต้องเช็ค 1 2 นะครับ แล้วก็ R pull up ตัวนี้ทำเป็นเล่นไป บางคนอาจจะแบบไม่มองมันนะ R ตัวนี้มียืดนะครับ เมื่อไหร่ R ตัวนี้ยืดนะ สมมติ 2K เนี่ยมันยืดเป็นสัก 2.2K เนี่ยเท่ากับไฟมันหายไปแล้ว 10% 10%แรงงานตกตรงนี้เหลือ 3 โวลต์ 3 โวลต์ CPU มองไม่เห็นเลิกคุย นะครับเพราะฉะนั้นการตรวจสอบจำไว้เลยนะครับเกิดมี R pull up เนี่ย ต้องเช็คด้วยนะครับ ต้องเช็คด้วย แต่บอกได้เลยว่ากว่าที่ไอ้บอร์ดนี้เสียเนี่ย โอกาสเสียน้อยมากนะครับ เพราะว่ามันจะเสียอยู่ภายนอกไอ้ชุดชาร์จแบตเล็ก หรือชุดชาร์จ 400 โวลต์ IGBT ตัวใหญ่ๆโอกาสเสียมากกว่า คือตอนนี้Neta มันออกมาวิ่งในบ้านเราไม่กี่ปีแผนนี้ยังไม่น่ามีปัญหา แต่ทิ้งไว้สักระยะอาจจะต้องมีการเช็คกันมั่ง นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการตรวจเช็คนะครับ จุดที่อาจารย์จะตรวจเช็คก็คือสมมติถ้าเราไม่มีเพราะ CDU เนี่ยแล้วต่อ test ไฟจ่ายไฟเนี่ยแล้วมันตั้งดวงวัดก็ไม่ได้นะครับ นะแต่ถ้าสงสัยว่ามันเสียเนี่ย ยกขึ้นมาอาจารย์ก็component tester มาจับเลยครับ จับเช็คนะอาจารย์จะจุดที่อาจารย์จะเช็คนะครับ ก็คือจุดของไฟเลี้ยงครับ นี่ขา10นะครับ วัดเลยขา10นี่นะครับนี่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 ขา10เนี่ยขา10กับ ground นี้นะครับ ตัวนี้ตัวดีเลยนะครับ ตัวดีเลยไอ้ตัวแสบเลยเนี่ยฮะ เนี่ยตรงนี้นะครับ วัดตรงขา10นะครับ เช็ค curve เทียบกับ ground เลยมีลบนะครับ จับเลยขา10นะครับ ขา10ไฟเลี้ยงตรงนี้ขา3นะครับ Data in out นี่ชุดนี้ 12 13 นะครับ เนี่ยก็ดู curve ปึ๊บ curve มันถูกปกติไหม ถ้าจริง ๆ ว่าตรงไฟเลี้ยง แต่ว่าปัญหาคือเราจ่ายไฟเลี้ยงไม่ได้ ใช่ไหมแล้วก็เช็คเขาไอ CAN เนี่ยถ้ามันพังเนี่ยมันจะช็อต supply มันจะช็อตเนี่ยนะครับ เนี่ยขา3กับ ground นี่ครับ เนี่ยไม่มีปัญหาเลยฮะเนี่ยขา3นะครับ5โวลต์เนี่ยนะครับ supply จริงๆเนี่ยใช้งานใช้5โวลต์นะครับ แต่ไฟเลี้ยง CAN ใช้12โวลต์นี่ เนี่ยจับหลักๆเลยครับเนี่ยจับตรงนี้5โวลต์นะครับจับขา3กับขา2 ground เนี่ยครับ3กับ2เนี่ย นะครับถ้าช็อต IC CAN พังแน่นอน นะครับ คือก็ curve ผิดปกติ ตรงนี้ปกติมันจะมี C อยู่นะครับฟิลเตอร์อยู่นะครับ ถ้าจับตรงนี้นะครับ curve ถ้ามันไม่ปกตินะครับ ถ้าผิดปกติเนี่ย IC CAN พังแน่นอนครับ นะครับ หรือก็วัด curve ตรงจุดนี้นะครับ Data in out คู่นี้คู่นี้นะครับเนี่ย CAN high CAN low นะครับกับไฟเลี้ยงเนี่ยเช็คตรงนี้คู่นี้ก็รู้แล้ว IC มันเสีย D ไม่เสีย แล้วจุดที่จะมีต้องสงสัยทีคือนี้ 2.2 KR pull up นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูวงจรเนี่ยนะครับเรารู้ว่าวงจรเนี่ยค่า R ตรงนี้ตำแหน่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็รู้ว่ามันคือทิศทางที่จะสัญญาณวิ่งเข้าออกวงจรมันคือบอกลายแทง แต่ละคุณต้องมองให้ออกว่าจุดไหนที่มันจะเจ๊ง เวลาซ่อมถูกไหมไม่งั้นคุณต้องมาวัด R ทุกตัวเลย R ตัวไหนยืดไว้ยืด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  นะครับพวกนี้กระแสมันต่ำครับไม่ได้สูงใช่ไหม นี่ไฟไม่สูง งั้นไอ้พวกนี้ input เนี่ยไม่ค่อยยืดหรอกครับแต่ไอ้ pull up เนี่ยมันโหลดอยู่นะครับมันโหลดกันทั้งระบบ นะครับมันโหลดทั้งระบบเลย pull up เนี่ยมันต่อ 3.3 โวลต์มันใช้กันอื่นๆด้วยนะครับถ้าเกิด IC ตัวอื่นโหลดมีปัญหาคือ R ยืดขึ้นมานะครับโอกาสตรงนี้ก็มี นะครับในการซ่อมอย่างที่อาจารย์เคยซ่อมโทรศัพท์มือถือหรือซ่อมพวกคอมพิวเตอร์อาจารย์ชอบเจอนะครับ pull up ยืด นั้นถ้าเกิดเราเช็ค IC และ CD นะครับ IC ไม่เสียเอ้ยไฟไม่งเอามาหมด ทำไมมันยัง no ติดต่อไม่ได้ทำไม CAN ICDU ไม่ส่งข้อมูลออกไปสแกนมองหาอะไรมันไม่เจอเลยนี่ครับไอแสบอยู่นี่2ตัว นะครับเพราะฉะนั้นจุดที่ต้องเช็คคือ R pull up นะครับไฟเลี้ยงนี่2กับ3เนี่ยแล้วก็ไฟ2ชุดนะครับเนี่ย ขา5ขา10เนี่ยวัด curve ขา5ขา10 2 3แล้วก็พวก input สักหน่อยก็ได้เผื่ออะไรรู้ไหม ถ้าเป็นพวกรถยนต์เมื่อก่อนที่กล่องเนี่ยต่อสายเข้ามาตรงเนี่ยนะครับต่อผิดเนี่ย IC CAN พังลง input แต่ของ CDU เนี่ยมันล็อกด้วยปลั๊กไม่น่าจะผิดยกเว้นมันมีคนทะลึ่งเป็นไขว้สายอย่างเงี้ย วางยามาอย่างเงี้ยโอกาสพังมี นะครับแต่โดยปกติเนี่ยชุดนี้พังยากมากบอกได้เลย นะครับนี่เวลาเรียนวงจรเราต้องเรียนอย่างนี้ นะครับไม่ใช่อาจารย์บอกโอเคนะครับเริ่มต้นนะครับก็จะมีคำสั่งจาก CPU นะครับมาสั่ง IC ทำงานก่อนนะครับ มาทางนี้ CPU สั่งมา chip select ปั๊บแล้วการทำการส่งข้อมูล Data ที่จะคุยมันจะคุยอะไรกันมารอตรงนี้ก่อนนะครับนี่ไป CPU ปึ๊บ ถูกไหมครับเนี่ย CPU คำสั่งมา TX ปึ๊บกับ RX ก็คือไปเนี่ย RX TX RX แล้ว mod ข้อมูลเป็น CAN high CAN low จึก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 เนี่ยส่งไปข้างนอก นะครับไล่อย่างเงี้ยนะครับนี่ Data clock ส่งไปตรงนี้ส่งไปตรงนี้ไฟเลี้ยงเข้าตรงนี้ อย่างเงี้ยมันไม่ได้ เราต้องดูเห็นวงจรปุ๊บเราต้องมองให้ออกว่า เราเป็นช่างตรงไหนน่าจะเราต้องเช็คมันตรงไหนบ้างเพราะเราวัดทุกขาแล้วก็ขี้แตกใช่ปะ ถ้าเรามองแบบรู้หาจุดที่มันเป็นจุดอ่อนของมันเนี่ย เราจับตรงนั้นเราจะลดเวลาในการทำงานถูกไหมแล้วก็จับนี่ครับเช็คเลย2 3นะครับ2 3 2 10 2 5แล้วก็ทางด้าน output จับขา2เป็น9 13 12ดู curve แล้วก็วัด R 2ตัวนี้ยืดไหม นะนี่คือวิธีการเช็คด้วย common tester ง่ายๆเลย เราจะเรียนอย่างนี้นะอาจารย์จะสอนอย่างนี้นะครับอาจารย์จะไม่สอนคุณนั่งนะวงจรแต่เนี่ยมาตรงนี้ไปตรงนี้ปั๊บ TX นะครับ TX ปุ๊บ มี TX RX แล้วก็ mod ทำการ modulate กับข้อมูลที่ส่งมาก็สร้างเป็นสัญญาณ CAN high CAN low ไปตรงนี้ อ่ะรู้โอเคมองออกแล้วถ้ามันเสียคุณจะเช็คตรงไหนอ่ะ คือการซ่อมคือการวิเคราะห์วงจรเป็นแค่ลายแทงนั้นอาจารย์จะสอนเทคนิคการดูว่า จุดเวลามองเห็นวงจรแล้วต้องมองให้ออกว่า จุดไหนคือจุดอ่อนที่เราต้องเช็คมันจะพังตรงไหนมั่ง นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะเรียนกันนะครับอาจารย์จะไม่ได้สอนเหมือนชาวบ้านเขา สอนวงจรยังจะสอนอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็ดูขา IC นะฮะนี่คือวงจรจริงของมันเลยแล้วขา IC Data มีขาไว้ทำอะไรได้มั่ง อยู่นี้หมดแล้ว หรือคุณจะเปิด Data Sheet มันก็ได้ครับตรงนี้ Data Sheet ก็มีแต่บางเบอร์นะ IC บางตัวจะหา Data Sheet ไม่ได้เนี่ยมันต้องมีข้อมูลจากโรงงานมา แต่ดีอาจารย์ได้ข้อมูล จากหนังสือมาเลยนะครับมีค่อนข้างจะละเอียดแล้ววงจรนี้คือวงจรจริงที่ใช้งานเลย นะครับมันมี R ยืดเนี่ย R ยืดบนตัวไม่ได้พิมพ์มาเราก็จะรู้ว่าไอ้นี่ไอ้นี่ 2K เว้ย นะครับเห็นไหมไอ้นี่ 2K นะครับนี่ นะครับ โอเคนะครับนี่คือตัวอย่างที่เราจะเรียนกันในห้องเรียนเพราะฉะนั้นที่อาจารย์สอนคือเราจะสอนการวิเคราะห์ว่าอะไรเสีย จุดไหนที่เป็นจุดอ่อนของวงจรชุดนี้เราจะต้องตัวไหนที่เป็นตัวที่โอกาสเสียมากที่สุดคือตัวที่เราต้องเช็คก่อน นะครับ อาจารย์สอนเนี่ยถ้ามีวงจรอาจารย์จะบอกให้สอนที่คุณมองออกเลยว่าพอเขียนวงจรมาปั๊บคุณต้องมองให้ออกเลยว่าจุดไหนคือจุดที่มันจะมีปัญหาของ วงจรชุดนี้อย่างชุดเนี้ย IC ทั่วไปเนี่ยมันจะพังปัญหามันก็พังที่ไฟเลี้ยงเนี่ยแหละ นะครับถ้ามันร้อนหรือมันรั่วเนี่ยไฟเลี้ยงมันจะตกนะครับ curve มันก็จะเพี้ยนเพราะฉะนั้นดูก็ดูไฟเลี้ยงอะไรของเขาอะไร VCC ground มีไฟเข้าขายตัวมันกี่มั้งกี่ชุดนี่ ground VCC ground VIO ground VBAT แล้วก็ Input Output CAN ground CAN high ground CAN low นะครับ TX RX เนี่ยจริงจานไม่วัดเลยนะครับนั่นได้อีแต่มันไม่เสียหรอก นะฮะถ้าเราเข้าใจตรงนี้มันก็ง่ายกว่าจริงหรือเปล่าฮะถูกไหม ก็นี่คือ ตัวอย่างเนื้อหาที่อาจารย์จะสอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาวัดกัน แล้วก็เอา common tester มาจิ้มอย่างที่อาจารย์บอกนะครับจับหาขา2ไว้ นะครับป้าบแล้ววัดเนี่ยวัดที่ขาเนี่ยตรงนี้ แล้วก็รู้แล้วมันดีเสียแล้วก็ดู R pull up ตำแหน่งอยู่ตรงไหนดูจากปริ้นจริง นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการทดสอบด้วยบอร์ดเนี่ยนะครับว่า ชุด control เสีย นะครับถอดมาเราจะ test ยังไง ถูกไหม ชุด control เนี่ยมันจะจ่ายเราสามารถจ่ายไฟที่ pin ตรงนี้แถวช่วงนี้นะครับแล้วเพื่อวัดไฟตรงนี้ได้ วัดตรงไหนต่อตรงไหนนะฮะ นะครับมันต้องมีจากวงจรจริงก็ไม่รู้ว่า วงจรจริงเขาจะถอดได้ละเอียดหรือเปล่าอ่ะแต่อาจารย์มีวิธี pin จะแจ้ง pin มาแล้วจิ้มตรงไหนแล้วก็เดี๋ยวไป test กันในห้องเรียนก็จะวัดของจริงเลย นะฮะเราจะเรียนกันแบบนี้เรียนจากของจริง นะครับ ทั้งวงจรมองเราต้องวิเคราะห์ให้ออกนะครับคอร์สนี้นะครับ CDU Neta นะฮะคือจริงคอร์สเนี่ยอาจารย์จะสอน อยู่2 option ถ้าคนที่เรียนแบบชุดใหญ่ใช่ไหมเรียนชุดใหญ่เนี่ยจ่ายอยู่ 24,000 นะครับ 24,000 นี่ได้เรียนทั้ง Neta นะครับ BYD แล้วก็ของ Geely นะครับแต่เริ่มต้นเนี่ยวันที่เรียนสดเนี่ยเราจะเจาะ Neta ก่อนนะครับเพราะเวลาไม่พอพอเราเจาะ Neta เสร็จและอีก 2 ตัวเราจะไปเรียนออนไลน์ หรือคนจะจ่ายแค่ 13,000 นะครับ 13,000 เรียนเฉพาะ Neta อย่างเดียวนะครับทำไมจ่ายเก็บ 13,000 แพงกว่าชาวบ้านก็คือการสอนในโรงแรมนะครับมันมีค่าใช้จ่ายประมาณหัวนึงประมาณเกือบประมาณ 3,000 กว่าบาท นะครับ นะฮะแต่ถ้าใครที่ลงคอร์สเต็ม 24,000 เนี่ยเราจะมีตัวแท่นยกฝาแท่นยกบอร์ดเพราะว่าถอดบอร์ดมันออกมาค่อนข้างยากมันจะมีซิลิโคนเนี่ยตรงเนี้ย ชุดเนี้ยมันจะฝังในซิลิโคนมันยกขึ้นยากมากเหนียวนึบเลยต้องใช้แท่นยกหรือถ้างัดเนี่ยต้องค่อยๆแซะขึ้นมานะครับหรือถ้าฝาได้ใช้คือโครงงัดหรือซิวตอกก็แล้วแต่ถนัดมันก็เสียเวลาว่าถอดนี่ก็เป็นชั่วโมง นะครับส่วนคนที่ เรียนจริงคอร์สถ้าเต็มในจานเก็บ 22,000 แล้วใครแท่นยกเนี่ยนะครับจานเพิ่มอีก 2,000 ราคาจริงๆเกือบ 6,000 นะครับจาน absorb ให้ไปแล้ว 4,000 นะฮะ 24,000 นี่คนเรียน full course เลยได้ 3 รุ่นนะครับแล้วก็ได้ แท่นยกนะครับแล้ว 10 คนแรกเนี่ย จะได้ megaohm meter อีกตัวหนึ่ง megaohm meter ไว้ทำอะไรไว้เช็คดูครับว่าน้ำมันมีเวลาก่อนแกะเนี่ยอาการเนี่ยคุณอยากรู้เบื้องต้นเนี่ยเมื่อกี้แกะคุณก็วัดได้เลยว่า น้ำมันเข้ากล่อง CDU ไหมหรือแบตเตอรี่วูบเลยเนี่ยน้ำเข้าเราเช็ค megaohm meter วัดได้นะซึ่งตรงนี้มันก็ตัวพันกว่าบาทก็ไม่ต้องซื้ออาจารย์ให้10 คนแรก รู้สึกตอนนี้มันจะไป 10 คนแรกนี่ใกล้ๆหมดแล้วนะครับถ้าใครจะเอา อยากได้ megaohm meter ก็ รีบสมัครเรียนเลย10 คนแรกนี่คืออันนี้คือคนที่จ่ายคอร์ส full นะครับจ่าย 24,000 แต่ว่าคนเรียนที่จ่ายแบบเรียน Neta เดียว 13,000 เนี่ย จะไม่มีอะไรครับคือเรียนอย่างเดียว แล้วถ้าไปเรียนรุ่นอื่นก็จ่ายเพิ่มอีกรุ่นละ 7,900 นะครับแต่ถ้าว่าใครสนใจเรียนก็เดี๋ยวทัก นะครับทักไลน์ดีจารย์มาจารย์จะให้อยู่ในโซนเดี๋ยวจารย์จะส่งรายละเอียดตรงเพิ่มเติมของคลิปนี้ ตรงเพิ่มเติมนะครับคลิกดูนะครับรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในตรงเพิ่มเติม นะครับโอเคครับสวัสดีครับ